สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะแป๊บนึงผมหลุด <laughs> วันนี้นะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง แป๊บนึงจำไม่ได้ ช่อง Jungfrau Jungfrau and ใครอ่ะ Jungfrau and ใคร and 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 First เหรอ First เฟียสใครคอมเมนต์บอกหน่อย เออเฟียส <laughs> โอเควันนี้นะคะเราก็จะมา รีวิวของเล่นที่ค้างไว้นั่นแหละ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่คือกล่องดินสอ ชื่อว่าอะไรอ่าน ชื่อว่าอะไรอ่าน อ่านดีๆนะ Jungfrau อ่านเป็นไหมเนี่ย เด็กๆอ่านไม่เป็นหรอก อืมสวยวิงฟังมาก นี่พี่ Jungfrau สองครับหก เห็นไหมสองครับหก อนะออสองทับหก ด้วย เฮ้ยแป๊บหนึ่งพี่เวทถ่ายคลิปบอล บอลโยนแบบ โยนง่ายมาก โยนง่ายมากใส่สั่งซื้อใต้คอมเมนต์ที่เคยบอกไว้ ที่เหมือนสั่งตุ๊กตา คือแบบรู้เปล่ามันเตาะแตะเตาะแตะ นี่ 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 สำหรับคลิปนี้ค่ะลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่จุงฟราวเลยนะคะกับพี่เฟียส สำสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>